ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้เยอะเยอะ เกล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  kiss แม่ก่อนเกล
เกลจุ๊บแม่ก่อนเกลจุ๊บแม่ก่อน
โอ้ยอีกนิดนึงแม่อีกนิดนึงอ้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากค่ะ
Happy birthday ค่ะแม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พร้อมมาก
เกล
อีกหนึ่งลูกครับหนึ่งสองสาม
เกลดีๆ
อ่ะเราไปร้องเพลงซ้อมร้องเพลงเร็ว